เนี่ยจะติดต่อเขาอยู่เนี่ยว่าจะเอาไหมนะมันแพง
ใจเย็นหลายอย่าง ขาวนี่ได้ไม่แต่กินสดๆร้อนๆ เปลี่ยนไปเลย
คนนี้หน้าตาดีมากเลยกำลังดูไอติมอยู่
คนถามคนซี่อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะเขาก็ตอบมาว่าอร่อยมากเพราะเขาก็กินเอากินเอา
แล้วเมื่อกี้ใครกินของนะ
ผู้หญิงไปแล้ว
มาม่าตังเหรอ
เศร้าเศร้าขนาดนั้นเลย สร้างภาพอีกแล้ว
ตังหมดแล้ว
นั่นคือประเด็นที่เศร้าเพราะว่าตังค์หมดนั่นเอง
มันบินไปหมดแล้ว ไม่วันใจบัตรไปกัน มันนี่ก็เป็นบัตรแล้ว นี่ถ้าน้องอยู่นะรับรองพวกพี่อ่ะจะเดินตามน้องของจะได้ไม่ซื้อตังค์ไม่เปลืองแน่
ได้ยินที่แม่พูดไหมครับ
น้องไม่อยู่วอนเลยบินไปหมดหมดมากเลย
น้องไม่อยู่วอนเลยบินเลย คนมาทิ้งเป็นแสนแสนเลยเนี่ย
แสนแสนนี่แสนแสนบาทหรือแสนแสนวอนนะ
วอนอยู่มั้ง ส่งอย่างเดียวก็เป็นหมื่นแล้ว นี่แสนเดี๋ยวก็แบตหมด
อืม ยังยัง มีสองอันมีสองมีสองเครื่องสแปร์ ไวคูเลอร์เอาเดินตัดหน้าอีกแล้วนะครับ ที่เดินตัดหน้าเราไปอีกแล้ว ขนาดเราไปยืนมุมแคบๆขนาดนี้
ลืมมาไลฟ์เปล่า
มีนั่งขาหลายอยู่ เป็นคนขาใหญ่ไหม มานั่ง ตัวน้อยเดียวอ่ะ มานั่งนี่
เออน้องเปิ้ลไม่ว่างค่ะ น้องเปิ้ลติดต่อสามีอยู่
ของคนอื่นใช่ไหม
แรงอีกแล้วอ่ะณเดชน์ช่วยพี่ด้วย น้องบอลสมน้ำหน้า
เป็นแต่ว่าน้อง เพลงไปเดี๋ยวคนละ เอาเพลงที่มาร้องเนี่ย
นี่อาจุงมาทั้งหลายห่อเหี่ยว
เหี่ยวนี่ตังหมดนะคะ
ส่วนพี่ตังหมดตั้งแต่ซื้อของให้ณเดชน์ตลอดงานเลยค่ะ
นั่งข้างทางค่ะ คิดถึงนั่งคิดถึงน้องเนี่ยนั่งข้างทาง
โอ้ยนั่งข้างคิดถึงว่าทำไมนั่งข้างทางไม่คิดถึงเหรอครับ
ทั้งน้องและคิดถึงทั้งตังที่ตลอด
วันนี้พี่ก็ไม่รู้จะให้น้องดูอะไรนะครับ เพราะว่า พี่ขี้เกียจเดิน เดี๋ยวเราจะไป พี่ยุ้ยครับ เดี๋ยวโปรแกรมต่อไปเราจะไปไหนกันครับ
ไปรับประทานอาหารเย็นค่ะ
ครับ ไปกินอะไรทราบไหมครับ
กินไก่ ไก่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 ตุ๋นโสมมั้ง เอาไม่ใช่ทานไปเมื่อเช้าเหรอคะตอนกลางวันไม่ใช่เช้าตอนกลางตอนกลางวันอะไรนั่นนะคะ เขาบอกตอนเย็นกินอะไรอ่ะ ตอนนี้จะพอโต
ตุ้มเนี่ยเดิมๆอ่ะ
ตอนแรกไปแต่จริงๆก็แต่จริง
ป้าๆทั้งหลายจำไม่ได้นะคะว่าจะกินอะไรกัน
ลืมกินแต่คิวเนี่ย สมก็ไม่ช่วยซื้อมาก็ยังไม่ได้กิน
อาจุงมากก็อย่างนี้แหละค่ะ
เราไม่ใช่จุงมาก
ใช่ พี่ก็จำไม่ได้นะว่า ก็เดี๋ยวไปทานข้าวกันมาทานข้าวเสร็จเราก็จะไปดูนันทาโชว์กันนะครับ นันทาโชว์ก็เป็นโชว์การเกี่ยวกับ เอาเครื่องการทำอาหาร
ไปซื้อปลาหมึกแป๊บ
ได้ค่ะ
ทำการแสดงเป็นเป็นที่ทำกับเครื่องครัว
ดังๆหน่อยครับเดี๋ยวน้องไม่ได้ยิน
อ๋อ ที่เราจะดูโชว์นะคะนะคะโชว์ ใช่ใช่เอาเครื่องครัวมาในการมาใช้มาใช้ในการแสดง
ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีสมาธิดูแต่ แต่ขาสั้น ตอนนี้ดูเผื่อน้องแล้ว บอกว่าถ้าเทียบสาว
ก็
สาวไทยสาวไทยน่ารักกว่าแค่ขาว
ตอนนี้แหละ
ตอนไหนก็ได้
ยิ้มติดผมเลย ก็เอาไว้ตอนนี้พี่จะให้ดูตอนข้างทางตอนนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังรออาจุงมาคนอื่นๆนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึงเวลาตอนนี้เพิ่ง ห้าโมงสี่สิบห้าได้ ก็เรานัดกันไว้หกโมงนะครับ เดี๋ยวถึงเวลา